ซึ่งเป็นคนที่7แล้วนะ
อายุ ใช่ค่ะนะคะ
7หรือ8 8 8
8 8 8 ค่ะ8อายุ
แต่เบอร์10
6 อายุ6ขวบเช่นเดียวกันโอ้โห6ขวบนะคะ
สังเกตได้ว่าชื่อน้องๆเดี๋ยวนี้นะเด็กเด็กนี้ gen นี้จะเป็น gen อัลฟาเหรอ ใช่ไหมเป็น gen ไหนอะ gen
น่าจะใช่
อะไร Z เหรอหรืออัลฟาหรือ gen ไหนเบโอ้ถึงเบต้าแล้วเหรอ
อัลฟา เบต้า อะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะนะคะส่วนคุณอะไร
ผมเป็น Y Gen Y Gen Y
90 อ๋อ นึกว่า 90
เลยต้องขออนุญาตถาม รุ่น Baby Boom อย่างคุณไงว่าอันนี้เป็น gen ไหน
นี่ ดีไม่บอกยุค70นะคะ
ถ้าถามน้องๆพวกนี้เขาจะท่องอะไรนะ มาร์คคิดอะไรที่เขาท่องกันอะวงบัสอะถ้าเป็นคุณต้องเป็นอะไรศักนินลัดดาวาสนาดันอะไรรุ่นคุณอะนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นพวกนี้เป็นมาร์คคิดอะไรเขา
มาคิดวสุพัฒน์นูดีน้อย
บอกว่าพิมพ์วสุพัฒน์ไม่มี
เอาเหรอ
มั่วเลย
อ่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
โอเคแล้วนะ โอเคหมายเลขต่อไปหมายเลข 10
หมายเลข 10ครับเด็กหญิงกษิติ์กัญจน์ดีแสนนะครับส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลเมืองศรีราชาครับ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีและสภากาชาดไทย ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีในชุดการแสดง
นพภูมินทร์เจ้าแผ่นดินอัยกาฟ้า แอนด์อะเมซซิ่งศรีราชามหานคร พันละสาทรงสง่าเกียรติศักดิ์ศรี อัยกาเจ้าจักรีศรีสยาม พระมิ่งแม่ลือลั่นล้นของไพพาน เทิดพระเกียรติพระภูบาลสยามินทร์
และอีกหนึ่งท่านพระยาสุรศักดิ์มนตรีผู้ทรงทำนุบำรุงให้อำเภอศรีราชา กลายเป็นศรีราชาอันก้าวไกลในปัจจุบัน นอกจากนี้อำเภอศรีราชายังมีการอุตสาหกรรมอันก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นท่าเทียบเรือน้ำลึกแหลมฉบังของดีของเด็ดอีกมากมาย และที่ขาดไม่ได้ก็คือสับปะรดผลไม้ที่นำเข้าและส่งออก กระจายไปสู่ทั่วทุกมุมโลก ของใจมหาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ด้านการท่องเที่ยวเรามีทั้งสวนสัตว์เขาเขียว เกาะลอยอันเลื่องชื่อ และสับปะรดที่หวานอร่อย กับสับปะรดศรีราชา Ladies and gentlemen, please welcome Amazing Sriracha.
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเลือกไปโดนใจและหน่อยและมองมันหล่อหน้าชิงจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จริงเออไม่กินก็จริงเออกินก็จริงเออไม่กินก็จริงเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวของลุงเจ้าชู้ใจแล้วใครไม่จริงและทิ้งกันง่ายได้ไม่เอาผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออผู้ชายไม่เป็นสับปะรดโอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายถึงกลายพันกันหมดโอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่สู้เจอคนที่โดนและใช่พอดีแต่แปลกใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวไม่เลี้ยวแลใครหัวใจฉันคงมันคงแย่ไปอยู่ไหนผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายถึงกลายพันกันหมดโอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่สู้เจอคนที่โดนและใช่พอดีแต่แปลกใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวไม่เลี้ยวแลใครหัวใจฉันตรงมันคงแย่ไปอยู่ไหนผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด
Welcome to Amazing Sriracha. ผลไม้จากจังหวัดที่มีรสชาติอร่อยหวานและก็มีสองดอกที่เป็นขวัญใจชาวศรีราชานั่นเอง Welcome to Amazing ศรีราชา
ทีมงานต้องการน้ำขิงไหมครับ
อ่ะ นี่
วันนี้คือหมายเลข10นะครับเด็กหญิงกสิการดีแสนนะครับเทศบาลเมืองศรีราชาครับ
หมาย ค่ะ โอ้โห